ปนันชิตาอัครทรัพย์ธาดา เจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและความงาม เข้ารับรางวัล Best Quality Business of Supplement ในงาน Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ถือว่าเป็นการจัดงานมอบรางวัล ที่จัดได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นงานรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามระดับประเทศ กับงาน Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ที่จัดโดยทีมผู้ผลิตรายการ อายุน้อยร้อยล้าน และบริษัทวินวิน พี อาร์ Plus จำกัด Organize and Agency แนวหน้าของเมืองไทย จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งหนึ่งในนักธุรกิจที่ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลในประเภท Best Quality Business of Supplement คือบริษัทปนันชิตาจำกัด โดยคุณปนันชิตาอัครทรัพย์ธาดา เจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและความงาม เป็นผู้เข้ารับรางวัลดังกล่าว ณ โรงแรม Waldorf Astoria กรุงเทพค่ะ
ค่ะ ก็ปนันชิตาอัครทรัพย์ธาดาประธานบริษัทปนันชิตาจำกัดค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้แบรนด์ปังมากๆกับความสำเร็จมารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ไม่หายเหนื่อยเลยค่ะ กับการที่เราได้ทุ่มเทมาถึงทุกวันนี้ค่ะ สินค้าก็แทบจะมีครบตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ สวยครบจบเพรียวเลยค่ะ สินค้ามี ยี่สิบ กว่า เอส เค ยู แต่ว่าตอนนี้ที่มาแรงมากๆเลยก็จะเป็น เพอร์พีช ที่คุณอ้ำพัชราภาแล้วก็พี่เอสุภาชัยเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
อืมแอบเห็นมาว่าเดี๋ยวเตรียมมีเซอร์ไพรส์ด้วยกับตัวกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กาแฟก็น้องอิงฟ้าเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
feedback จากการที่ใช้ influ หรือว่าไมโครที่เป็นคนดังระดับประเทศ มีเสียงตอบรับดีกลับมามากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โห หาคำเปรียบไม่ได้เลย เพราะว่าดีมากๆเลย ดีจนแบบว่าไม่รู้จะ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาเปรียบเลยค่ะ ซึ่งประสบความสำเร็จมากค่ะ
จริงๆตอนนี้นอกจากจะโด่งดังในประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านเขาก็พูดถึงเยอะเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
ค่ะเห็นแบบมีคนกัมพูชาอะไรเขารีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อ๋อค่ะ
ใช่รู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ประทับใจค่ะ ก็ดีใจค่ะ ก็มันก็เหมือนเป็นความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทุ่มเทแล้วก็มาประสบความสำเร็จอะนะคะ
ค่ะตอนนี้ยี่สิบกว่าตัวมีแบรนด์ที่จะต่อยอดออกไปมากกว่านี้ไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ แพลนไปถึงปีหกแปดแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ แปลว่าตั้งเป้าในเรื่องของงบการตลาดก็ค่อนข้างที่จะสูง
สูงค่ะ
ค่ะ
ทุ่มไม่อั้นเลยค่ะ
อย่างนี้ดาราระดับประเทศมีใครที่แบบว่ายังอยู่ในใจแล้วอยากจะให้เขามาเป็นหนึ่งในแบรนด์ของเราบ้างคะ
พูดได้เหรออย่า
ได้
อย่าเพิ่งพูดดีกว่านะ <laughs> ก็เราก็อยากจะได้เบอร์หนึ่งของประเทศไทยทุกเบอร์เลยค่ะ
ได้ไหมคะพูดได้ไหมคะ ค่ะ แน่นอนว่าช่องทางในการจัดจำหน่าย
ค่ะ
นอกจากจะมีออฟไลน์ด้วยมีออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะ
ค่ะพูดถึงความสำเร็จในตัวผลิตภัณฑ์ในแต่ละตัวหน่อยได้ไหมคะว่าอ่าส่วนใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพ คือยุคเนี้ยปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าคนตั้งแต่มีไวรัส มีโรคต่างๆอะค่ะ คนก็จะมาหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ
ก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขายดีเป็นพิเศษค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกอาหารเสริมเด็กด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจที่อยากจะดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ด้านรูปร่าง แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะ ก็นึกถึงแบรนด์ปนันชิตาได้ค่ะ แล้วใครสนใจก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะ หรือ ไลน์ แอท พี ห้าเก้า ที เอช ค่ะ